สืบสานภูมิปัญญา สู่สุรารักโลก ห้างหุ้นส่วนจำกัดอรวรรณน้ำทิพย์ มีความมุ่งมั่นตั้งใจในการผลิตสุราให้มีคุณภาพ มีมาตรฐานตามที่กรมสรรพสามิตกำหนด ทำให้ได้น้ำสุราที่มีมาตรฐาน โดยสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่น และมุ่งเน้นการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า
แรกเราก็ทำต่อกันมาตั้งแต่ปู่ย่าตายายก็ทำกินกันมา เรื่อยๆเรื่อยๆแล้วเราก็ สืบต่อกันมา ช่วงตั้งแต่สมัยปู่ย่าแล้วก็มาพ่อแม่ ทำกันมาพาทำกันมาเรื่อยๆเราก็ถึงได้มีโอกาสสร้างรายได้ตรงนี้ขึ้นมาอีก รายได้หนึ่ง เป็นอาชีพเสริมจากทำไร่ทำนา
ด้านสิ่งแวดล้อม ห้างหุ้นส่วนจำกัดอรวรรณน้ำทิพย์ ได้มีการใช้พลังงานหมุนเวียน ด้วยการนำเศษถ่านที่เหลือจากกระบวนการต้มกลั่นสุรา นำมาผลิตถ่านอัดแท่ง เพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับเศษถ่าน และเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้ทรัพยากร ซึ่งเป็นการนำของเสียจากกระบวนการผลิตสุรา นำกลับมาใช้ใหม่ให้เกิดประโยชน์มากยิ่งขึ้นทำให้ช่วยลดปริมาณขยะ ลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม อีกทั้งยังเป็นโอกาสในการพัฒนาเป็นธุรกิจใหม่ เนื่องจากถ่านอัดแท่งที่ผลิตจากเศษถ่าน สามารถจำหน่ายเป็นเชื้อเพลิงทางเลือกสำหรับครัวเรือนหรืออุตสาหกรรมอื่นได้ ซึ่งเป็นการสร้างรายได้เพิ่มเติมให้แก่คนในชุมชน นอกจากนี้ยังติดต่อเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุข เทศบาลตำบลบ้านกล้วย จังหวัดสุโขทัย เพื่อแนะนำด้านการจัดการน้ำเสียภายในโรงอุตสาหกรรม ผ่านบ่อบำบัดน้ำเสีย ก่อนปล่อยลงสู่แหล่งน้ำธรรมชาติ และแนะนำด้านความปลอดภัยภายในโรงอุตสาหกรรม โดยให้ติดตั้งเครื่องจักรและอุปกรณ์ที่มีมาตรฐาน เพื่อความปลอดภัยของผู้ใช้งานในการผลิตสุรา และเพื่อคุณภาพของน้ำสุราที่ปลอดภัยต่อผู้บริโภค ให้ถูกต้องตามที่กฎหมายกำหนด ด้านสังคม สำนักงานสรรพสามิตพื้นที่สุโขทัย ได้มีการจัดประชุมผู้ประกอบอุตสาหกรรมผลิตสุรา เพื่อชี้แนะแนวทางการดำเนินการผลิตสุราให้ถูกต้อง ป้องกันข้อร้องเรียนที่อาจจะเกิดขึ้นจากคนในชุมชน เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนในชุมชนให้ดียิ่งขึ้น ด้านการกำกับดูแล เจ้าหน้าที่ได้มีการตรวจติดตาม กำกับดูแลให้คำแนะนำในด้านการจัดทำบัญชีประจำวันและงบเดือน ให้ถูกต้องตามที่กฎหมายกำหนด แนะนำให้ผู้ประกอบอุตสาหกรรมใช้แอปพลิเคชัน STAMP เพื่อตรวจสอบความถูกต้องของการชำระภาษีสรรพสามิต นอกจากนี้ยังแนะนำแหล่งเงินทุนเพื่อดำเนินธุรกิจผลิตสุรา โดยติดต่อประสานธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมแห่งประเทศไทย SME D-Bank สาขาสุโขทัย เพื่อแนะนำสินเชื่อสำหรับธุรกิจขนาดเล็ก ให้แก่ผู้ประกอบอุตสาหกรรมอีกด้วย ด้านผลิตภัณฑ์ เจ้าหน้าที่ได้แนะนำให้ผลิตสุราที่มีคุณภาพ และแรงแอลกอฮอล์ตรงตามที่ผ่านการตรวจวิเคราะห์จากกรมสรรพสามิต ทำให้สามารถผลิตน้ำสุราที่มีคุณภาพ และมีมาตรฐานปลอดภัยต่อผู้บริโภค ด้านบรรจุภัณฑ์ เจ้าหน้าที่ช่วยตรวจสอบการออกแบบฉลากปิดภาชนะ ให้มีรูปแบบและข้อความที่ถูกต้องตามระเบียบของกรมสรรพสามิต ห้างหุ้นส่วนจำกัดอรวรรณน้ำทิพย์ มีความพร้อมและมีศักยภาพในการพัฒนาการผลิตสุรา โดยสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่น และมุ่งเน้นการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า เพื่อมุ่งสู่การเป็นผู้ผลิตสุราสรรพสามิตแชมเปี้ยนต่อไป